เหมือนช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถใช้ได้แน่นอน เพราะว่าในตลับเดียวเนี่ยก็จะมีทั้ง cool tone แล้วก็มีทั้ง warm tone ให้ด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากเหมือนกัน ก็คือจะเป็นตัว CHIFFON RIBBON Contour ตัวนี้เนี่ยคือสามารถมีทั้งไฮไลท์ ตัวไฮไลท์ก็คือเป็นสีอ่อนเนาะ แต่ว่าจะเป็นไฮไลท์แบบเนื้อ matte นะคะ แล้วก็รวมถึงพวกเฉดสีพวกน้ำตาลอะไรต่างๆของเขาก็จะไล่ไปเลยจากอ่อนกลางเข้มต่างๆ และดาวชอบตรงที่ว่าความที่เป็น contour แบบ universal อะค่ะ เพราะว่ามันจะไม่น้ำตาลแดงเกิน ไม่ส้มเกิน แล้วก็ไม่เทาเกิน เพราะฉะนั้นมีอันเนี้ยไม่ว่าจะเริ่มแต่งหน้าหรือว่าแต่งจนเป็นโปรแล้วยังไงก็ได้ใช้แล้วก็ใช้ดีแน่นอนนะคะ และแน่นอนเรามีแก้มมีไฮไลท์แล้วเราต้องมีตา ตัว Eye Palette ของเขาจะมีทั้งหมด 4 เฉดสีด้วยกัน แล้วก็หูอย่างที่เห็นค่ะ เอาไปเลย 9 หลุมแบบไม่งก แล้วน่ารักมากทุกโทนเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง โทนแรกเนี่ยจะเป็น All That Glitters นะคะ จะเป็น glitter ล้วนแบบไม่ต้องกลัวนะ สีเขาดูชัด แต่พอปาดปุ๊บฟึบเข้าไปแล้วแบบ อ้าว เธอ มันสวย สวยแบบไม่ได้เหนือธรรมชาติเกินไป สวยแบบกำลังดี ถ้าไม่เชื่อจบงานนี้นะคะ สามารถมาลองเนื้ออะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รวมถึงเบอร์ 2 เนี่ยนะคะ จะเป็นสีโปรดของดาวเลยคือเป็น neutral type เป็นแบบสายแบบ everyday เป็น soft glam จะมีทั้งสีเบจสีพีชแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ รวมถึงตัว sweet lavender สาว cool tone นะคะ สาว winter ก็คือ love เลย มันจะแบบสีกำลังน่ารักกุ้งกิ้มมากๆ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีที่ชื่อว่า Berry Murray เป็นชมพูแดงเบอร์รี่ที่ไม่ว่าคุณจะเป็น cool หรือเป็น warm ก็สามารถเอาไปทำให้มันสนุกขึ้นได้แน่นอน เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มาก ๆ เพราะฉะนั้นดาวฝาก Meilinda Collection นี้กับ CHIFFON RIBBON ด้วยนะคะ และแน่นอนนะคะ งานของเรานะคะ เพื่อเป็นเกียรติเป็นการเรียกว่าเปิดงานกันแบบอย่างเป็นทางการนะคะ เราจะขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปบริษัท MD International Cosmetics ประเทศไทยจำกัด คุณพงศธรลดาสุวรรณกุลค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานอีเวนต์ของเมลินดาในวันนี้นะครับสำหรับงานในวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นมาเพราะว่าเรามีความยินดี แล้วก็เราภูมิใจมากๆเลย ที่เราจะเอา product ที่เราแบบพัฒนามาเป็นอย่างดี มาให้ทุกท่านได้มาลองชม มาลองสัมผัส แล้วก็สัมผัสความเป็นเมลินดาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมลินดาเราอะจะมีmotto ในการออก product อยู่ก็คือเมลินดา made with love เราใส่รายละเอียด เราใส่ความตั้งใจ เราใส่ทุกๆ อย่างลงไปใน product วันนี้ทุกๆท่านจะได้สัมผัสกับ product ของเรานะครับ ผ่านทาง Chiffon Collection อันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่มาอีเวนต์ของเมลินดาในวันนี้ ทีมเมลินดามีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ ขอให้ทุกท่าน enjoy กับกิจกรรมที่ทางเราได้เตรียมไว้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณพงศธรด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราเปิดงานกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนเราพูดถึง Product แล้ว เราต้องมาพูดถึงคนที่เรียกว่ามา represent ความเป็น Gen Z ความเป็นแบบเป็นสาวสดใส ความ made with love ของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โอ้โหมาแรงมาก ดูได้จากการที่มีสื่อรุมสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอพี่ดาวพูดชื่อปุ๊บนะคะ อนุญาตให้กรี๊ดจนเส้นเสียงพังได้พรุ่งนี้ค่อยไปซ่อมใหม่ โอเคนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับน้องมิ้มรัต
ทำให้ฉันนั้นมันต้องยอมให้เธอแต่ที่เธอต้องรับไปก็แค่ใจฉันนะคิดจะน่ารักก็รับผิดชอบหน่อยไหม I'm falling for you. I'm falling for you.
ขอบคุณคะ
ขอ่เสียงดังๆให้น้องมิมหน่อยเร็
สวัสดีค่ะ
ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอพี่ดาวพาร่างตัวเองขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะมีเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะลูกนะ มาเดี๋ยวเราขึ้นข้างหน้านิดนึง
ได้เลยค่ะ
สดใสมากๆ แล้วก็วันนี้คือ
ขอบคุณค่ะ
เห็นแล้วว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักเบอร์สองเบอร์แน่นอนบนหน้าอ่ะเชิญนั่งเลยค่ะมิมโอเคอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้น้องมิมทักทายทุกๆคนนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะน่ารักเนาะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักขนาดนี้เอาอะไรว่ามาจริงๆนะคะ มีมลูกเมื่อกี้คือเอาจริงๆพี่ดาวมองไปอะพี่ดาวก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีไฮไลท์อะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้เลยว่ามาจาก palette ไหน แต่ว่าอยากรู้
ค่ะ
เดี๋ยวให้อธิบายดีกว่าว่า ตอนนี้ที่แต่งมาลุคนี้ใช้ palette ไหนบ้างคะในคอลเลกชัน Chiffon Ribbon ค่ะ
ค่ะ จริงๆนะคะ หนูเนี่ยชอบทุก palette ที่เขาให้มาเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่ลองเนี่ยรู้สึกว่าแพ็กเกจเขาน่ารักมาก
มากพอจับไปแล้วแบบ
อย่างแรกที่หนูเปิดไปใช่ คืออย่างแรกที่มองก่อนคือแพ็กเกจ มันจะมีอยู่ตลับหนึ่งที่แบบมีหัวใจตะมุงตะมิงน่ารักเหมาะกับหนูมาก เพราะว่าหนูเนี่ยรู้สึกว่ามันดูสนุก
เนาะ
แล้วก็มันดูมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ใช่
มแล้วก็ที่บนตาเนี่ยพี่เดาว่าน่าจะมีตัวไฮไลท์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆชอบ palette ตามากค่ะ
อืม palette ตาหนูชอบสีไหนมากที่สุด
หนูชอบโทนแบบชมพูอ่อนๆแบบตะมุงตะมิงอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะเป็นตัวเบอร์รี่เมอรี่มาที่เป็นแบบชมพูอมแดงนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชมพูแดงนิดนึงค่ะ
อ่าส่วนแก้มแก้มน่าจะเป็นตัว blush cool tone แน่เลยอันนี้พี่เดาเดา
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูชอบแต่งแนว cool tone เพราะว่ารู้สึกว่ามัน everyday look ได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็ออกงานได้ด้วย
ความ โอ้มันสวยจริงๆอ่ะมีความแบบว่า Gen Z มากๆชัดเจน represent ได้ดีสุดๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันหลังบ้านน้องบอกว่าจริงๆแล้ว palette แต่ละอันนะมัน เหมาะกับไลฟ์สไตล์น้องมาก มันยังไงบ้างคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์น้องมิมยังไงบ้างลูก
ค่ะ คืออย่างจริงๆแล้วเวลาแบบอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอยู่บ้านหนูชอบแต่งเป็นแนวแบบeveryday look อย่างเงี้ยค่ะคือมีความแบบสดใส
อ่าอ่า
มีความน่ารักเด็กๆอยู่ในตัวอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
เหมือนเวลาไปคาเฟ่จริงๆแล้วหนูอะไลฟ์สไตล์จะเป็นคนชอบไปคาเฟ่
อ่า
แต่เป็นคนชอบแต่งหน้าแบบมีความแบบหวานๆหน่อยๆอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับเราดีอะค่ะใช่ค่ะ
อืมก็คือเป็นหวานหวานใสๆใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หรือว่ามาออกงานลุกออกงานพุ่งๆก็สามารถเอาไฮไลท์ต่างๆมาปัดได้
ใช่ ปัดได้แน่นอนค่ะ
ซึ่งอันนี้เห็นเลยว่าแบบมันมีไฮไลท์สีฟ้าๆเพราะฉะนั้นนะคะใครสามารถ save เป็น ref ได้เลยนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยสีฟ้ามันจะยากนี่อยู่บนหน้าแล้วไม่ยากเลยไม่ยากอย่างที่คิดเลยจริงๆ
ไม่ยากค่ะ
อันนี้พี่ดาวอยากรู้ว่าระหว่างแต่งหน้าเองช่างแต่งให้หรือว่าให้พี่คนสวยคนนั้นแต่งให้หนูชอบแบบไหนที่สุด
โอ้ใครคิดคำถามคะเนี่ย
<laughs>
ก็ต้อง
สลับกัน
สลับกันใช่ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าพี่คนสวยอยากแต่งให้หรือเปล่า
เออหรือว่าเราแต่งให้เขามากกว่า
หรือว่าเราแต่งให้เขา
เออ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 
สลับกันสลับกันได้ค่ะ
สลับกันสลับกันแล้วแต่เนาะแล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาหาด้วยมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะ
โอ้ยดีใจมากเลยค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้ยดีใจมากค่ะเพราะว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นแบบเป็นการร้องเพลงอีเวนต์ครั้งแรกของหนูด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนคลับมาหาด้วยค่ะ
มีป้ายไฟแบบใหญ่มากๆเลยตรงนั้น อ๋อ อื
ใช
มวันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอบ้านน้องเช่นเดียวกันนะคะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้เจอน้องมิมนะ
่ อืมขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะได้ส่วนใหญ่ก็จะได้ยินมาจากคุณแกงมากกว่าเวลาร่วมงานทำงานด้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็น่ารักจริงๆด้วยนะคะเอาล่ะเรียกว่าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องมิมฝากคอลเลกชันนี้สำหรับแฟนๆด้วยแล้วก็หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เคยลองทั้งที่อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านที่ตอนนี้น่าจะมีใครไลฟ์กันอยู่ด้วยค่ะ Chiffon Ribbon จากเมลินดา
ค่ะก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ของ Meilinda นะคะทาง Chiffon Ribbon นะคะจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่หนูอะใช้มาอยู่แล้วด้วยโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าเขามีความตะมุตะมิตอบโจทย์ gen หนูด้วยแล้วก็ gen ทุกๆ gen เลยเนี่ยค่ะ
อืม
ชอบผลิตภัณฑ์มากๆเลยค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าทุกๆอย่างคุณภาพด้วยราคาคือคุ้มมากๆเลย
ใช่ไหมรู้สึก
ใช่สามารถแต่ง everyday look ได้ด้วยแล้วก็
อืม
ออกงานได้ด้วยค่ะคุ้มจริงๆค่ะ
ก็เรียกว่า เหมือนเป็นพอเราได้รู้ว่าเป็นแบรนด์ไทยสามารถทำสินค้าได้ดีมากขนาดนี้เราก็ภูมิใจเนอะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคค่ะแล้วสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องมิ้มฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยดีกว่า
ก็ฝากผลงานด้วยนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ ก็กำลังถ่ายทำเรื่อง Girl Rule นะคะ น่าจะช่วงประมาณปีหน้าก็น่าจะได้ดูกันนะคะ ส่วนตอนนี้ก็กำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่องของแทน2ด้วยค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็มีธี่หยดนะคะ
อืม
เข้าโรงแล้วยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เย้ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณน้องมิมมาก ๆ ที่มาพูดคุยกันกับเรานะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องมิมหน่อยเร็
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ว ขอบคุณนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะลูกนะมาเดี๋ยวยืนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาต fade ตัวเองไปทางด้านข้างนะคะ เพื่อเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะเราขออนุญาตเรียนเชิญคุณพงศธรลดาสุวรรณกุลค่ะ ผู้จัดการทั่วไป แล้วก็รวมถึงคุณนิพัฒน์ลดาสุวรรณกุลนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและผลิตภัณฑ์บริษัท MD International Cosmetics ประเทศไทยจำกัดค่ะ เดี๋ยวตรงนี้หนึ่งช็อตนะคะ ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ลองผลิตภัณฑ์ไหนๆนะคะ ของเมลินดาเลยนะคะ ก็สามารถลองได้ในงานวันนี้กับ Chiffon Ribbon ของเรานะคะ ใครที่เป็นสาว warm tone cool tone อะไรต่างๆ บอกเลยว่าเนื้อดีมากๆจริง ๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ เดี๋ยวขอดอกไม้เข้านิดนึงนะคะ มอบช่อดอกไม้ให้น้อง น่ารักมาก วันนี้ธีมของเราก็คือเต็มไปด้วยความอบอุ่นความน่ารักนะคะ ให้ตรงกับ DNA แบรนด์เมลินดาจริงๆ กับ Made with Love นั่นเองนะคะทำคอนเทนต์มาถ่ายรูป แล้วก็สามารถมารับขนมจากโยเกิร์ตแลนด์ทางด้านฝั่งนู้นได้ด้วยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งช็อตนะคะ กับผลิตภัณฑ์ของเราเรียนเชิญผลิตภัณฑ์นะคะ เชิญครับ กล่องนี้น่ารักมากทุกคนตอนดาวได้มาตอนที่อยู่ที่บ้านอ่ะ คือดาวก็งงว่าคืออะไร เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่มีข่าวไม่มีอะไรออกมาเลย พอเปิดออกมาแล้วตกใจ เบลินดา